พากันตั้งตนอยู่ในความประมาท พากันรีบเร่งอบรมจิตอบรมใจเสียแต่บัดนี้ เมื่อเราอบรมจิตใจดีแล้ว แม้มรณะภัยมาถึงก็ตาม ไม่มีสิ่งใดที่จะมาสร้างความหวั่นไหวให้แก่จิตใจดวงนี้ได้อีกต่อไป อยู่สภาพไหนก็สุขังวัตตะ สุขังวัตตะ อย่างพระเรวัตตะ เมื่อก่อนที่จะบวช เกิดขึ้นมา อุบัติเกิดขึ้นมาในชาติของกษัตริย์ เรียกว่าเป็นสุขุมารชาติ ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งมาบวช ฝ่าเท้าไม่เคยแตะพื้นดิน แต่พอมาบวชมาประพฤติปฏิบัติแล้ว ไม่มีอะไรเลย เฉียงเท้าก็ไม่มีใส่ มีแต่ผ้าสามผืนบังสุกุลมา อยู่โคนไม้ อยู่ในป่า อยู่ในเขา แต่จะไปนั่งไปยืนไปเดินที่ไหนก็ออกอุทานอยู่เสมอว่าสุขังวัตตะ สุขังวัตตะ สุขหนอ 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 ทั้งๆ ที่เมื่อแต่เก่าก่อนตนเองเป็นกษัตริย์ มีความอุดมสมบูรณ์พร้อมข้าทาสบริวาร แต่ไม่เคยกล่าวคำนี้เลย นี่ก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่า ความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่ได้อยู่ที่บริษัทบริวาร หรือไม่ได้อยู่ที่เรือกสวนไร่นาทรัพย์สมบัติทั้งหลาย แต่มันอยู่ที่จิตดวงนี้ จิตที่มีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้ว อยู่ที่ไหนก็สุขังวัตตะ สุขังวัตตะ เมื่อพวกเราเชื่อมั่นในธรรมพระพุทธเจ้าแล้วน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ เราก็จะเป็นบุคคลผู้หนึ่งที่ก้าวไปถึงความสุขอย่างแท้จริงได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนนั่นเอง จึงให้พากันอย่าตั้งตนอยู่ในความประมาทเด้อ